ถ้าเกิดคุณชอบความท้าทายแล้วก็ลองเข้ามาเล่น AfterDayZ ดูสิ เป็นเซิร์ฟเวอร์แนว MineZ มีโซนให้เลือกลงหลากหลายรูปแบบ ที่สำคัญฟาร์มง่าย ไม่ต้องเติมก็เทพได้ ขอแค่ขยันไล่ตีบอสก็พอ ซึ่งบอสของทางเซิร์ฟเวอร์นี้เนี่ย ก็จะมีเกิดตามจุดของแต่ละเมืองหลายตัว โดยไม่ต้องกังวลเลย ว่าจะไม่มีบอสให้ตี โคตรเจ๋งอ่ะ แต่ระบบและวิธีการเล่นยังไม่ได้หมดเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าทุกคนอยากรู้กันแล้วว่ามีระบบอะไรกันบ้าง งั้นเราก็ไปรับชมคลิปเต็มกันเลยดีกว่าครับ Let's go! สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับผมเต๋าจากช่อง Dice_abc กันนั่นเอง แล้วในคลิปนี้ผมจะพาเพื่อนๆทุกคนเนี่ย มาเล่นกันในเซิร์ฟเวอร์ AfterDayZ เป็นเซิร์ฟเวอร์ mod แนว MineZ เนื่องจากเซิร์ฟเวอร์นี้เป็นเซิร์ฟเวอร์ mod จำเป็นที่จะต้องดาวน์โหลดตัวเกมของทางเซิร์ฟเวอร์ แต่ก่อนที่เรานั้นจะพาทุกคนไปดาวน์โหลดตัวเกมกันเนี่ย อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ขอคนละ1ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมทำคลิปต่อไปด้วยละกันนะครับผม กดกันยัง หากกดกันแล้ว งั้นเราก็มาเริ่มขั้นตอนในการดาวน์โหลดตัวเกมกันเลยดีกว่าครับผม ขั้นตอนแรกก็ให้ทุกคนนั้นมาที่เว็บไซต์ myc-afterdayz.com ก่อนเลยนั่นเองนะครับผม ซึ่งเว็บไซต์หรือรายละเอียดของทางเซิร์ฟเวอร์เนี่ย เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้ใต้คำอธิบายของคลิปนี้เลยนั่นเองนะครับผม พอทุกคนเข้าสู่เว็บไซต์นี้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ ก็ให้ทุกคนนั้นไปที่คำว่าดาวน์โหลดนะครับ จากนั้นกดคลิกไปที่คำว่าดาวน์โหลดอีกหนึ่งที แล้วก็ยืนยันที่จะดาวน์โหลดต่อไปก็กดคลิกดาวน์โหลดต่อไปได้เลยนั่นเองนะครับผม ในระหว่างที่เรารอตัวเกมดาวน์โหลดเสร็จเนี่ย ก็ให้ทุกคนนั้นย้อนกลับมาที่เว็บไซต์ AfterDayZ นะครับผม จากนั้นไปที่คำว่าสมัครสมาชิก ให้ทุกคนนั้นใส่ชื่อนะครับผมตัวละครที่เรานั้นจะเอาไปเล่น พร้อมรหัสผ่านแล้วยืนยันรหัสผ่านให้ตรงกับรหัสผ่านครั้งแรกอีกหนึ่งครั้ง จากนั้นใส่อีเมลนะครับ จะเป็นอีเมลมั่วก็ได้นะครับผมทางแอดมินไม่ได้ fix สำหรับเรื่องอีเมลนั่นเองนะครับผม หากทุกคนสมัครกันเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ย ให้ทุกคนนั้นคลิกไปที่คำว่าเข้าสู่ระบบ จากนั้นก็เอารหัสที่เรานั้นสมัครนะครับผมกดใส่เข้าสู่ระบบได้เลยนั่นเองนะครับผม หากขึ้นแบบนี้แสดงว่าทุกคนนั้นสมัครเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว จากนั้นให้ทุกคนกดคลิกไปที่ตัวเกมที่เราได้ทำการดาวน์โหลดไปเมื่อสักครู่นี้ แล้วกดไปที่คำว่า more info นะครับ จากนั้นกด run ไปได้เลยนั่นเองนะครับผม รอสักแป๊บเขาจะเด้งแบบนี้ขึ้นมาให้ทุกคนนั้นกด yes นะครับ จากนั้นรออีกสักแป๊บหนึ่งนะครับเขาก็จะเด้งแบบนี้ขึ้นมา ตรงนี้นะครับทุกคนไม่ต้องไปสนใจก็ได้นะครับ ให้กด next ไปได้เลยนะครับ แล้วก็กด next อีกทีหนึ่งได้เลยนั่นเองนะครับผม แล้วในระหว่างนี้นะครับเราก็รอให้ดาวน์โหลดตัวเกมจนเสร็จสมบูรณ์เลยแล้วกันนะครับ หลังจากที่ดาวน์โหลดเสร็จนะครับเขาก็จะถามเรานะครับว่าจะเปิดตัว Launcher After Day เลยไหม หากทุกคนต้องการเล่นแล้วทุกคนก็กดติ๊กนะครับแล้วก็กด Final ไปได้เลยนะครับผมหรือว่าเปิดตัวเกมนะครับเขาก็จะทำการ run ตัว launcher แบบนี้นะครับก็ให้ทุกคนนั้นใส่ชื่อนะครับผมที่เราได้ทำการสมัครนะครับผมที่หน้าเว็บไซต์ไปเมื่อสักครู่นี้ พร้อมรหัสผ่านนะครับผมที่เราก็สมัครไปเมื่อสักครู่นี้จากนั้นกด Login ไปได้เลยนั่นเองนะครับผมเพียงแค่นี้ทุกคนนั้นก็จะเข้าสู่ตัวเกมของ AfterDayZ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับผมแต่ผมขอเพิ่มเติมอีกสักนิดนะครับผมในระหว่างที่เราดาวน์โหลดเนี่ยเขาจะให้เลือกนะครับทางด้านเกี่ยวกับว่าเรานั้นจะเอาตัวเกมของเขาเนี่ยไปไว้ในไดร์ไหนนะครับผมทุกคนก็เลือกนะครับผมไดร์ที่ทุกคนนั้นสะดวกที่จะไว้ทางด้านตัวเซิร์ฟเวอร์ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตตัดภาพไปตอนที่ผมอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ AfterDayZ เลยแล้วกันนะครับผม แล้วในตอนนี้นะครับเราก็เข้าสู่เซิร์ฟเวอร์ AfterDayZ มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับผมข้อความที่อยู่ด้านหน้าของเราเนี่ยจะเป็นทางด้านข้อความแนะนำตัวของทางเซิร์ฟเวอร์พร้อมกับจำนวนผู้เล่นภายในเซิร์ฟเวอร์นะครับที่เล่นอยู่ในตอนนี้ด้วยนั่นเองนะครับผมส่วนทางด้านขวาแล้วซ้ายมือนะครับผมจะเป็นทางด้าน map นั่นเองนะครับผมเขาก็จะแบ่งหมวดหมู่นะครับออกมาเป็น3หมวดหมู่นะครับเมืองสีน้ำเงินนะครับผมจะเป็นทางด้านเมืองฟาร์มทั่วไปที่สามารถฟาร์มของในกล่องตี monster ตัวย่อยๆนะครับผมเพื่อรับของได้นั่นเองนะครับแต่จะไม่มีบอสเกิดแม้แต่ตัวเดียวเลยนั่นเองนะครับผมส่วนทางด้านเมืองสีแดงนะครับผมรูปแบบก็จะเป็นเมืองสีน้ำเงินเลยนะครับแต่เมืองสีแดงเนี่ยจะมีข้อดีก็คือมีบอสนะครับผมซูเปอร์ซอมบี้เกิดนั่นเองนะครับผม แล้วทางด้านเมืองสีม่วงนะครับผมจะเป็นในรูปแบบเมืองด้านบนเลยนั่นเองนะครับผมแต่เมืองสีม่วงนะครับจะเป็นศูนย์รวมบอสทุกตัวทุกประเภทเลยโดยประมาณนั่นเองนะครับสำหรับคนไหนนะครับที่ต้องการฟาร์มบอสเนี่ยแนะนำนะครับให้มาเมืองสีม่วงนะครับจะคุ้มค่ามากเลยนั่นเองนะครับผมส่วนทางด้านไอ้เจ้า
Okay.
NPC ตัวนี้นะครับจะเป็นทางด้านรายละเอียดของทางเซิร์ฟเวอร์นี่เองนะครับหากกดคลิกขวาไปนะครับเขาก็จะโชว์แบบนี้ขึ้นมาเราก็สามารถเลือกดูได้นะครับเขาจะแยกเป็นหมวดหมู่แล้วไม่ว่าจะเป็นด้านกฎของเซิร์ฟเวอร์รายละเอียดรายชื่อของแอดมินวิธีการสร้าง clan นะครับผมแล้วก็ช่องทางการติดต่อของแอดมินนะครับผมบวกกับมีวิธีการแนะนำการเล่นของผู้เล่นด้วยนี่นะครับผมหากกดไปปุ๊บนะครับเขาก็จะโชว์แบบนี้ขึ้นมาเราก็สามารถอ่านแล้วทำความเข้าใจในรูปแบบวิธีการเล่นที่แอดมินแนะนำมาได้เลยโดยประมาณนั่นเองนะครับผมแต่สำหรับคนไหนที่ดูคลิปนี้นะครับผมคิดว่าน่าจะเข้าใจนะครับในรูปแบบที่ผมอธิบายนะครับถ้าไม่เข้าใจยังไงต้องขอประทานอภัยไว้ณที่นี้ด้วยละกันนะครับผมเดินตรงมาตรงนี้นะครับผมจะพบกับป้ายนะครับผมเขาก็จะบอกว่าหากใครที่เข้ามาใหม่นะครับแล้วมีตัวหนังสืออยู่กลางหน้าจอนะครับให้ทำการกด Z นะครับผมเพื่อลบตัวหนังสือเหล่านั้นออกไปนะครับผมแล้วไอ้เจ้าตัว Z อันนี้นะครับยังมีความสามารถพิเศษก็คือสามารถนะครับผมซูมนะครับผมทางด้าน minimap แผนที่ได้ด้วยนั่นเองนะครับผมก็อย่างที่ผมกำลังทำอยู่ณตอนนี้นั่นเองนะครับผมหันขวามือนะครับผมจะพบกับทางด้าน ล็อกเกอร์นะครับหรือว่ากล่องต่างๆนานานะครับเช่นเดียวกันกับทางด้านซ้ายมือนั่นเองนะครับไอ้เจ้ากล่องสีดำอันนี้นะครับจะเป็นด้านล็อกเกอร์ที่ทุกคนนั้นสามารถเปิดนะครับแล้วเอาของไปใส่ได้เลยนั่นเองนะครับผมส่วนทางด้านไอ้เจ้าสีขาวนี้นะครับจะเป็นทางด้านล็อกเกอร์สำหรับยศพรีเมียมนั่นเองนะครับเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับมีแค่ยศเดียวนะครับผมสำหรับคนไหนนะครับที่อยากจะได้ของนะครับผมแนะนำนะครับให้เติมสนับสนุนนะครับเซิร์ฟเวอร์ยศพรีเมียมได้เลยนี่เองนะครับผมสิทธิเยอะแยะมากมายโดยประมาณนี้นะครับแต่ก็ไม่ใช่ว่า pay to win นะเดี๋ยวผมจะพาไปทำความเข้าใจเกี่ยวกับยศพรีเมียมด้วยนั่นเองนะครับผมส่วนทางด้านไอ้เจ้ากล่องสีแดงอันนี้นะครับผมจะเป็นทางด้านกล่องทิ้งขยะโดยประมาณนั่นเองนะฮะโอเคเนื่องจากเซิร์ฟเวอร์เนี้ยเป็นเซิร์ฟเวอร์แนว MineZ นะครับผมเขาก็จะไม่พลาดนะครับที่จะมีโต๊ะ craft ปืนบวกกระสุนนั่นเองนะครับผมซึ่งไอ้เจ้าปืนนี้นะครับผมมีวิธีการหาหลากหลายรูปแบบไม่ว่าจะเปิดกล่องนะครับตาม map ยิงบอสนะครับผมหรือแม้กระทั่งสามารถ craft ได้ด้วยนี่นะครับผมแต่นะตอนนี้ผมมีปืนสำเร็จรูปนะครับที่หาได้จากการไปเปิดกล่องมานะครับผมเขาก็บอกอยู่นะครับว่าโต๊ะนี้เอาไว้ craft ปืนบวกกระสุนใช่ไหมครับผมแล้วยังสามารถนะครับผมเพิ่มกระสุนให้กับปืนเราได้ด้วยนี่นะครับณตอนนี้นะครับผมปืนไอ้เจ้า MIM นี้นะครับผมมันเป็นรองรับกระสุนแค่30นัดใช่ไหมครับผมจะทำให้รองรับ100นัดได้นะครับก็แค่ให้ทำการลากปืนไปนะครับจากนั้นก็เอา C-Max เนี่ยนะครับผมใส่ไปเราก็จะได้เป็นกระสุนของ C-Max แล้วนั่นเองนะครับผมซึ่งในการที่จะอัปเกรดแบบนี้ได้นะครับผมทุกคนจะต้องสังเกตนะครับว่าปืนที่ทุกคนนั้นจะเอามาอัปเกรดเนี่ยมันบรรจุกระสุนอยู่ที่30หรือเปล่านะครับถ้ามันบรรจุอยู่ที่30ทุกคนก็สามารถเอามาอัปเกรดนะครับให้บรรจุเป็น100แม็กได้นั่นเองนะครับผมส่วนทางด้าน NPC เหล่านี้นะครับผมก็จะเป็นทางด้านโปรโมชั่นเติมเงินสะสมนั่นเองนะครับหากเติมสะสมครบ500บาทนะครับทุกคนก็จะได้เซตแบบนี้ไปโดยประมาณนั่นเองนะครับผมด้านบนนะครับผมจะเป็นเกี่ยวกับข้อมูลของบอสนั่นเองนะครับผมพร้อมกับอัตราในการ drop นั่นเองนะฮะอันแรกนะครับผมจะเป็นด้านซูเปอร์ซอมบี้นะครับผมเลือดอยู่ที่800โจมตีระยะใกล้นะครับผมจุดเกิดนะครับก็คือเมืองแดงกับเมืองม่วงนั่นเองนะครับผมของที่จะ drop นะครับผมทางด้านซูเปอร์ซอมบี้นะครับก็ด้านบนเลยนั่นเองนะครับผมอัตราการ drop ก็จะมีเขียนบอกโดยประมาณเนาะถ้าสมมุติทุกคนนั้นได้กล่องอันนี้มานะครับเขาก็จะบอกอีกนะครับว่าในกล่องเนี่ยมี
Okay.
drop อะไรบ้างโดยประมาณนั่นเองนะครับผมบอสตัวที่2นะครับผมเลือดจะอยู่ 3,000 นะครับผมประเภทในการโจมตีระยะใกล้นะครับจุดเกิดคือเมืองม่วงนั่นเองนะครับผมระดับของบอสอยู่ A บวกนะครับผมก็ตรงนี้ก็คือเป็น rate drop นะครับของในกล่องก็จะมีประมาณนี้แล้วไอ้เจ้าบอสตัวนี้นะครับบอสโกเรมนะครับเลือดอยู่ที่ 4,200 นะครับผมตีระยะไกลนะครับผมจุดเกิดนะครับผม เป็นจุดเกิดไอ้เจ้า map อันนี้นะครับผมทั้ง2 map เลยนะครับผมระดับนะครับอยู่ที่ S นั่นเองนะครับผมกล่องก็จะเป็นประมาณนี้นะครับอัตราการ drop ก็จะเป็นประมาณนู้นเลยโดยประมาณนั่นเองนะครับผมและไอ้เจ้าบอสตัวนี้นะครับก็จะเป็นทางด้านซูเปอร์ซอมบี้เหมือนกันนะครับผมแต่เจ้าบอสตัวนี้นะครับผมมันจะ drop นะครับทางด้านของแบบนี้โดยประมาณนี้เองนะครับวิธีการสังเกตก็ให้สังเกตกางเกงมันนั่นเองนะครับจะเป็นทางด้านกางเกงสงกรานต์โดยประมาณนี้นะฮะโอเคข้างในนี้นะครับผมจะเป็นทางด้าน shop ร้านขายของนั่นเองนะครับผมรวมถึง quest นิดๆหน่อยๆด้วยนี่นะครับผมอันแรกนะครับผมจะเป็นร้านที่รับซื้อปืนนะครับเราสามารถนำปืนนะครับที่หาได้จากกล่องหรือว่าตีบอสนะครับผมเอามาขายนะครับได้ด้วยนี่นะครับผมส่วนทางด้านตรงนี้นะครับผมจะเป็นการแลกปืน bug นั่นเองนะฮะแล้วตรงนี้นะฮะจะเป็นทางด้านนำเอาหานะครับที่ bug นะครับมาแลกได้โดยประมาณนั่นเองนะครับผมส่วนตรงนี้ก็คือจะเป็นทางด้านนำเศษผ้านะครับนำมาแลกเจ้าสิ่งนี้แล้วก็เอาเจ้าสิ่งนี้นะครับมาแลกเป็นทางด้านปืนสนไนต่างๆนานาได้เช่นเดียวกันนั่นเองนะครับผมแล้วเจ้า NPC ตัวนี้นะครับผมเปรียบเสมือนที่แลกของ quest โดยประมาณนั่นเองนะครับผมโดยเรานั้นจะต้องนำ God Tape ที่ drop ตามเมืองนะครับผมมาแลกเป็นดอกไม้แล้วก็สะสมดอกไม้เนี่ยมาให้ครบตามจำนวนที่เราต้องการจะแลกได้เลยนั่นเองนะครับผมมีถึงกล่องสุ่มบอสด้วยโดยประมาณนั่นเองนะฮะแล้วเจ้ากล่องตรงนี้ก็คือจะเป็นทางด้านที่ซื้อพวกยาที่ซื้อกระสุนซื้อชุดนะครับผมแล้วก็ซื้อทางด้านอาวุธประชิดนั่นเองนะฮะก็เป็นประมาณนี้นะฮะส่วนตรงนี้ก็คือจะเป็นทางด้านเช็คเวลาคงเหลือของยศนะครับผมตรงนี้ก็คือจะเป็นทางด้านดูยอดเงินคงเหลือของเรานั่นเองนะฮะโอเคด้านหลังตรงนี้ก็คือจะเป็นทางด้านที่แลกนะครับผมของต่างๆนานานั่นเองนะฮะไม่ว่าจะเป็นอาหารเป็นปืนอะไรต่างๆนานาเนี่ยเราสามารถมาแลกตรงนี้ได้นะฮะแล้วอันนี้ก็คือจะเป็นการขาย snipe เนาะทุกคนคงจะสงสัยว่าไอ้เจ้า NPC ตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นซิกซอว์เนี่ยซิกซอว์คืออะไรซิกซอว์นะครับผมจะเป็นของนะครับที่ได้จากยศพรีเมียมนั่นเองนะครับผมซึ่งหาได้นะครับผมตรงนี้เลยนะฮะที่รับของฟรีนั่นเองนะครับผมไอโซนที่รับของฟรีเนี่ยจะมีอยู่2รูปแบบนะครับระหว่างของฟรีทั่วไปที่ทุกคนนั้นสามารถมารับได้กับของฟรีสำหรับยศพรีเมียมสำหรับยศพรีเมียมนะครับเขาก็จะแจกเงินทุกๆ30นาทีนะครับผมแจกกล่องสุ่มนะครับสามารถมารับได้ทุกๆ1ชั่วโมงแล้วก็จะเป็นทางด้านแจกไอกาชาตรงนี้นะครับผมทุกๆ5ชั่วโมงหากกดกาชาไปปุ๊บนะครับก็จะได้เจ้าซิกซอว์นะครับผมบวกกับชุดนะครับผมแบบสุ่มนะครับผมได้หมวกเลเวล3มานี่เองนะครับผมอันนี้ก็คือได้เป็นปืนมานั่นเองนะครับผมสำหรับคนไหนที่อยากจะได้ของเหล่านี้นะครับทิ้งชื่อไว้เดี๋ยวผมนั้นจะแจกด้วยนั่นเองนะครับผม
Okay.
แล้วตรงนี้นะครับผมจะเป็นทางด้านกล่อง drop ของทั่วไปหาได้ตาม map ฟาร์มของนั่นเองนะครับผมอันนู้นก็ข้อมูลรายละเอียด บอสนั่นเองนะฮะโอเค แล้วตรงนี้นะครับผมจะเป็นทางด้านที่รับของฟรีสำหรับผู้เล่นนะครับที่ไม่มียศเนาะก็จะมีเงินนะครับที่รับได้ทุกคนนะครับทุกๆ30นาทีแล้วก็มีเงินนะครับจำนวน500รับได้ทุกๆ1ชั่วโมงแต่อันนี้ต้องแย่งกันกดนั่นเองนะครับผมอันนี้ก็เช่นเดียวกันนั่นเองนะครับจะเป็นด้านกล่องสุ่มที่รับได้ทุกๆ3ชั่วโมงแต่จำเป็นที่จะต้องแย่งกันกดด้วยนั่นเองนะครับผมส่วนไอ้เจ้าทางด้านคริสตัลนี้นะครับผมหากเราเดินเข้ามานะครับจะเป็นการรับของออนไลน์ฟรีทุกๆ2ชั่วโมงนี่เองนะครับหากกดคลิกไปเนี่ยเราทำการสะสมนะครับผมตามจำนวนที่เขากำหนดนะครับเราก็จะได้สิทธิพิเศษโดยประมาณนั่นเองนะครับผมเรานั้นสะสมให้ครบ32ชั่วโมงนะครับเพื่อแลกยศพรีเมียมนะครับได้ถึง1วันเลยนี่นะครับผมเซิร์ฟเวอร์นี้ไม่จำเป็นที่จะต้องเติมนะครับก็สามารถมียศรายวันได้ด้วยนี่นะครับผมแต่สำหรับคนไหนที่อยากจะเติมเนี่ยก็สนับสนุนเซิร์ฟเวอร์ให้เขาเปิดได้ยาวๆโดยประมาณนั่นเองนะฮะอันนี้ก็คือจะเป็นด้านรับเซตฟรีนะครับผมผมขออนุญาตกดรับไปก่อนมันก็จะเป็นกล่องแบบนี้หากกดเข้าไปปุ๊บนะครับก็จะได้ ของประมาณนี้นั่นเองนะครับผม ไอ้เจ้าปืน FAMAS อันนี้อ๋อ ไอ้เจ้าปืนอันนี้มันต่างจากอันนี้ยังไงอ๋อชื่อมันต่างกันได้เองนะครับผมแต่ผมว่าปืนนี้นะครับก็สามารถทำให้เป็นกระสุน100นัดได้ด้วยนี่เองนะครับผมส่วนนี้ก็คือจะเป็นทางด้านที่รับของฟรีนะครับสำหรับคนที่เข้ามาใหม่นะฮะอันนี้ก็คือที่รับของนะครับทุกๆ3นาทีนั่นเองนะครับผมโอเคส่วนตรงนี้ก็คือจะเป็นทางด้านกล่องบริจาคนะครับผมเดินตรงเข้ามาตรงนี้นะครับจะพบกับ เหมือนชุดสวยๆเหล่านี้นะครับชุดสวยๆเหล่านี้จำเป็นที่จะต้องเติมนะครับผมหรือว่าหาได้จากการทำ quest ด้วยประมาณนี้เองนะครับผมกิจกรรมต่างๆเนาะอันนี้ก็คือจะเป็นด้าน quest ต่างๆนานานั่นเองนะครับผมซึ่งเราก็สามารถนะครับผมกดรับ quest นะครับผมได้ตรงนี้เลยโดยประมาณนั่นเองนะครับผม เดินออกมาตรงนี้นะครับจะพบกับที่แลกอาหารนะครับผมแล้วตรงนี้ก็คือเป็นจุดบ่งบอกผู้เล่นนะครับว่าณตอนนี้เซิร์ฟเวอร์มีผู้เล่นเท่าไหร่แล้วก็เป็นจุดทางด้าน AFK Zone ด้วยโดยประมาณนั่นเองนะฮะตรงนี้จะเป็นทางด้านจุดแรกนะครับของผู้เล่นนะครับหรือว่าเป็นจุด
Okay.
trade ระหว่างผู้เล่นนั่นเองนะครับผมกรุณานะครับผมมีคนกลางหรือไม่ก็อัดคลิปไว้กันโดนเกรียนนั่นเองนะครับผมหากเรามีคนกลางหรือว่ามีคลิปนะครับในตอนที่เราโดนเกรียนเนี่ยเราสามารถแจ้งแอดมินได้โดยประมาณนั่นเองนะครับผมและตรงนี้ก็คือจะเป็นทางด้านจุดรวมวาร์ปเลยนั่นเองนะครับเรามาทางด้านจุดขวามือก่อนเลยดีกว่านะครับจุด PVP เป็นจุดวาร์ปสำหรับคนที่ต้องการมาประลองฝีมือกันนั่นเองนะครับไม่ว่าจะเป็นประลองฝีมือแบบ 1-1 นะครับผมหรือจะเป็นทางด้านเล่นกับเพื่อนนะครับแบบขำๆก็คือเป็นโซน no drop ได้ตรงนี้เลยเองนะครับผมแต่สำหรับคนไหนเนี่ยที่ต้องการแบบประลองแบบเอาของเราไปแลกกับของเขานะครับแบบตายของตกก็ตรงนี้เลยนี่เองนะครับผมเซิร์ฟเวอร์นี้ตายของตกนะครับผมแต่จะมีตายของไม่ตกก็คือเขาจะบอกอยู่นะครับว่า no drop โดยประมาณนั่นเองนะฮะแล้วโซนตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นทางด้านโซนวาร์ปทั่วไปเลยนี่เองนะครับผม
Okay.
เดี๋ยวผมจะอธิบายสำหรับโซนวาร์ปตรงนี้ก่อนเลยดีกว่านะครับขวามือของเรานะครับจะเป็นทางด้านโซนวาร์ปนะครับผมที่เอาไว้ฟาร์มพวกกล่องพวกของต่างๆนานานะครับผมแนะนำโซนตรงนี้เลยเนื่องจากเป็นเมืองเล็กนะครับผมสามารถหาฟาร์มของในกล่องได้ค่อนข้างง่ายนี่เองนะครับผมแต่ข้อเสียของเขาก็คือบอสจะไม่เกิดโดยประมาณนี้นะครับผมส่วนด้านโซนซ้ายมือตรงนี้นะครับผมจะเป็นด้านที่วาร์ปไปเมืองใหญ่โดยประมาณนี้นะครับซึ่งในเจ้าเมืองใหญ่ตรงนี้นะครับเขาก็จะมีโอกาสเกิดบอสนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านบอส golem บอสซอมบี้นะครับผมหรือว่าจะเป็นบอสอีกรูปแบบหนึ่งด้วยนี่นะครับผมซึ่งนะฮะก็แตกต่างจากเจ้าวาร์ปเมืองเล็กอย่างสิ้นเชิงเลยนะครับเนื่องจากวาร์ปเมืองเล็กเนี่ยมันมีแค่ ฟาร์มทางด้านของต่างๆนานาทั่วไปนี่เองนะครับผมส่วนในรูปแบบการวาร์ปเนี่ยจะเหมือนกันนั่นเองนะครับวาร์ปแรกก็คือจะวาร์ปไปใน safe zone ซึ่งฟรีนั่นเองนะครับผมวาร์ปที่2ก็คือจะเป็นในรูปแบบ random สุ่มจุดวาร์ปเข้าไปในเมืองต่างๆนานานั่นเองนะครับผมก็ฟรีเช่นเดียวกันแต่สำหรับคนไหนที่อยากจะเจาะจงนะครับผมเราสามารถมาซื้อวาร์ปตรงนี้ได้เลยนี่เองนะครับผมหากทำการกดคลิกที่ป้ายไปมันก็จะเด้ง GUI แบบนี้ขึ้นมาซึ่งเราก็สามารถนะครับผมเลือกซื้อในสถานที่ที่เราจะลงได้เลยนั่นเองนะครับผมมันก็จะมีโอกาสนะครับที่จะเจอบอสนะครับผมซูเปอร์ซอมบี้ด้วยนะครับผมแต่ทางด้านแอดมินเขาได้แนะนำมานะครับผมอยู่2ที่ซึ่ง2ที่นี้นะครับผมมันจะมีโอกาสเกิดบอสทั้งหมดนะฮะ3ตัวเลยโดยประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับ teleport ไปในเมืองเซตตี้ตรงนี้เลยดีกว่านะครับผมเพื่อจะพาทุกคนนั้นไปดูดีกว่านะครับว่ารูปหน้าต่างของบอสมันเป็นยังไงนี่เองนะครับผมส่วนวิธีการมองนะครับว่าตรงไหนมันคือจุดวาร์ปที่เรานั้น teleport มาก็ให้ตามชื่อเลยนั่นเองนะครับผม
Okay.
เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับผมตัดภาพไปตอนที่ผมถึงสถานที่จุดหมายที่เราทำการ teleport มาเลยแล้วกันนะครับผมในระหว่างที่เราเดินทางนะครับผมก็จะพบกับพวกซอมบี้พวกนี้ด้วยนั่นเองนะครับผมหากเรายิงเนี่ยมันก็จะ drop พวกเหรียญเนาะแล้วก็รู้สึกว่าเหมือนผมจะเจอกล่องด้วยนั่นเองนะครับผมหากทำการกดคลิกขวาไป1ทีนะครับมันก็จะ drop item นะครับผมเข้าตัวให้เราเลยนั่นเองนะครับผม ก็จะเป็นเอ้ยตกใจเลยเฮ้ยบอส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 นะครับผมอันนี้คือบอสนั่นเองนะครับผม นี่เลยนะครับผมถ้าสมมุติเราฆ่าตายนะครับก็จะ drop ทางด้าน item เหล่านี้เลยนั่นเองนะครับผมซึ่งทุกคนไม่ต้องตกใจไปนะครับว่าทำไมบอสถึงยิงผมไม่ตายนะครับผมเนื่องจากแอดมินได้ทำการทับ God ไว้ให้ผมนั่นเองนะครับผมเพื่อทำการพาทุกคนนั้นมาดูนั่นเองนะครับผมหากเราฆ่าบอสตายแล้วเนี่ยมันจะได้เป็นทางด้านอะไรนั่นเองนะครับผมเห็นปะ ว้ามาโซนตรงนี้นะครับผมก็พบกับบอส3ตัวเลยนั่นเองนะครับผมโหโคตรโชคดีเลยดีนะครับที่ ยังไม่มีคนนะครับผมมาฆ่านั่นเองนะครับผม สำหรับเจ้าบอสนะครับผมเหล่านี้ก็มีประมาณนี้นะครับผมที่ drop นั่นเองนะฮะส่วนไอ้กล่องพวกนี้นะครับผมมันเป็นกล่อง Limited Edition นั่นเองนะครับผมเป็นกล่องเซตวันวาเลนไทน์เซตไอรอนแมนนะครับผมแล้วก็เซตวันสงกรานต์นั่นเองนะครับผมส่วนด้านบนนี้นะครับผมเราสามารถหาได้เหมือนกันนั่นเองนะครับผมส่วนวิธีการหานะครับเดี๋ยวผมนั้นจะพาไปขออนุญาตตัด warp นะครับผมกลับไปในจุดของ spawn อีกทีนึงแล้วกันนะครับผมชวบแล้วในตอนนี้นะครับเราก็กลับมาอยู่ตรง spawn เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมรู้สึกว่าลูกกระสุนจะหมดนะครับผมขออนุญาตนะครับทำการซื้อลูกกระสุนนะครับผมเพื่อที่จะพาทุกคนนั้นไปเก็บกล่องทางด้านสวรรค์นะครับผมส่วนกล่องนรกเนี่ยผมขออนุญาตไม่พาไปแล้วกันเนาะเพราะว่าวิธีการเก็บเหมือนกล่องสวรรค์เลยนี่นะครับผมวิธีการไปโลกสวรรค์หรือนรกนะครับผมให้ทุกคนนั้นเดินมาตรงนี้นะฮะเจ้า NPC ตัวนี้นะครับเป็น NPC ที่เรานั้นสามารถเก็บสะสมไอ้เจ้าไฟอันนี้นะครับผมแล้วก็เอามาแลกเป็นทางด้านเซตนรกได้เลยนั่นเองนะครับผมซึ่งไอ้เจ้าไฟเนี้ยก็หาได้จากการไปโลกนรกนั่นเองนะครับผมและเจ้าโลกนรกอันนี้นะครับผมตายของไม่ตกนั่นเองนะครับผม แต่พวกบอสหรือ monster มันก็จะยากไปอีกนั่นเองนะครับผมส่วนตรงนี้ก็คือเหมือนกันเลยรูปแบบนะครับผมตายของไม่ตกนะฮะแต่ monster ในนั้นก็จะค่อนข้างที่จะยากพอสมควรเลยนะครับผมแนะนำนะครับในการที่จะมาฟาร์มตรงนี้นะฮะให้ทุกคนนั้นมีชุดนะครับผมอยู่ในระดับหนึ่งนะครับผมถึงจะสามารถมาลงหรือว่ามาลงเล่นกับเพื่อนก็ได้โดยประมาณนั่นเองนะครับผมหากทำการกดคลิกไปที่ทอนะครับผมเขาก็จะบอกนะครับหากเราทำการเก็บสายฟ้าตรงนี้นะครับผมเราก็สามารถมาแลกนะครับผมเป็นเซตเหล่านี้ได้เลยนั่นเองนะครับผมหรือเรานะครับจะนำกล่องที่ค่าจากบอสได้นะครับโอกาส drop อยู่ที่ 5% เอามาแลกเป็นสายฟ้าเพื่อเก็บสะสมเอามาแลกเป็นเซตพวกนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนั่นเองนะครับผม
Okay.
ซึ่งบอสในโลกสวรรค์นะครับผมที่แอดมินบอกมาเนี่ยมีทั้งหมดอยู่ 4 จุดนั่นเองนะครับผมจุดแรกเลยนะครับก็คือจุดในปราสาทตรงนี้นะครับผมจุดที่2นะครับผมก็จะเป็นทางด้านจุดในถ้ำตรงนู้นนั่นเองนะครับผมส่วนจุดที่3นะครับก็คือข้างบนนะฮะแล้วจุดท้ายที่สุดนะครับผมก็เดินตามเส้นทางไปเลยนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับผมพาทุกคนไป2จุดละกันนะฮะจุดแรกก็คือตรงนี้นะครับผมที่ผมจะพาทุกคนไปนะฮะมันก็จะเป็นทางด้านบอสแบบนี้เลยนั่นเองนะครับผม เลือดอยู่ที่ 7,500 นั่นเองนะครับผมซึ่ง ผมชิวๆนะครับผมได้ปืน Gatling มานะครับผมเป็นปืนแอดมินนะครับผมเสกให้นั่นเองนะฮะเพื่อสาธิตนะครับผมว่ามันจะได้กล่องอะไรนี่เลยหากกดไปปุ๊บนะครับมันก็จะได้ของประมาณนี้โดยประมาณนั่นเองนะครับผมแล้วรู้สึกว่าผมจะได้ทางด้านเงินมา 1,000 บาทด้วยนั่นเองนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูบอสตัวที่2กันเลยดีกว่าครับผม let's go ซึ่งเจ้าบอสตัวที่2นะครับผมจะเป็นทางด้านบอสที่ตายยากที่สุดเลยนั่นเองนะครับผมแนะนำนะครับให้มากับเพื่อนนะครับในการฟาร์มบอสเหล่านี้นั่นเองนะครับผมถ้าสมมุติเรามีเพื่อนเนี่ยก็อาจจะช่วยยิงกันได้นั่นเองนะครับผม ซึ่งผมก็ใช้ปืน Gatling ก็น่าจะแบบว่าชิลๆแล้วนั่นเองนะครับผมผมลืมบอกอีกหนึ่งอย่างนะครับผมวิธีการเติมลูกกระสุนเนี่ยก็ให้คลิกตีไป1ทีนะครับผมเพื่อทำการเติมนั่นเองนะฮะเลือดบอสตัวนี้นะครับอยู่ที่ 12,000 นั่นเองนะครับผมแล้วก็บอสตัวนี้นะครับแอดมินบอกมาว่ามีโอกาส drop ของดีนะครับผมค่อนข้างที่เยอะพอสมควรเลยเดี๋ยวผมขออนุญาตลองกดเปิดกล่องนี้ดูแล้วกันนะครับว่าจะได้อะไรปึ๊บ เหมือนจะได้อันซ้ำหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับผมอุ้ย Ultra Block หรอแล้วก็เหมือนจะได้ทางด้านเหมือนสายฟ้ามาด้วยนั่นเองนะครับผมแล้ว Ultra Block มันคืออะไรนี่ไง Ultra Block นะครับผมที่เราก็ฆ่าจากโลกปกติด้วยนั่นเองนะครับผมเฮ้ยพอกดมานะครับผมมันก็จะสุ่มนะครับผมทางด้านของด้วยนั่นเองนะครับผมซึ่งนะตอนนี้ผมได้หมวก4มานะครับผมเฮ้ยเป็นหมวกค่อนข้างที่จะดีพอสมควรเลยนะหมวกฮิโนคิโคนี่เองนะหมวกพินอคคิโอเหรอไม่แน่ใจนะครับผมจมูกยาวเฟื้อยเลยโดยประมาณนั่นเองนะครับผมสำหรับวิธีการฟาร์มนะครับก็ประมาณนี้เลยนั่นเองนะครับผมส่วนปืนอันนี้นะครับผมเป็นปืนที่แอดมินเขาสร้างมาเท่านั้นนั่นเองนะครับผมห้ามนำไปยิงคนนั่นเองนะครับหากพบเห็นคือยึดทันทีเลยโดยประมาณนั่นเองนะฮะเพราะว่าเนื่องจากเป็นปืนที่เอาไว้ฟาร์มโดยประมาณนั่นเองนะครับผม ขออนุญาตวาร์ปกลับมาตรง spawn เหมือนเดิมก่อนละกันนะครับเนื่องจากผมลืมรีวิวอีกหนึ่งวาร์ปไปนั่นก็คือวาร์ปพรีเมียมสำหรับยศนั่นเองนะครับผมซึ่งผมต้องบอกก่อนนะครับไอ้เจ้าวาร์ปพรีเมียมสำหรับยศเนี่ยนะครับผมมันจะแยกนะครับผมกับโลกพวกนี้ด้วยนี่เองนะครับผมแต่โลกของพรีเมียมเนี่ยอ้างอิงก็คือจะคล้ายๆเมืองใหญ่อันนี้นั่นเองนะครับผมเนื่องจากก็จะมีทางด้านวาร์ปนะครับผมแบบเสียตังค์เฉพาะยศนะครับผมตรงนี้อยู่นั่นเองนะครับผมหากกดมาปุ๊บก็จะอารมณ์คล้ายๆนะครับผมเหมือน เมืองธรรมดานะครับที่ผู้เล่นทั่วไปสามารถลงได้เลยเองนะครับผมแต่เจ้าเมืองนี้นะครับผมผู้เล่นทั่วไปไม่สามารถลงได้เฉพาะพรีเมียมเท่านั้นเองนะครับผม แต่อีกหนึ่งปัจจัยนะครับที่ยศพรีเมียมเนี่ยจะมีคุณสมบัติดีกว่าคนอื่นนะครับนั่นก็คือจะมี map ฟาร์มใต้ของไม่ตกหากกดคลิกไปเนี่ยก็คือจะเป็นทางด้านรวมบอสไว้อยู่ในโลกนี้เลยนี่เองนะครับผมรวมถึงบอสสงกรานต์ด้วยโดยประมาณนั่นเองนะฮะแล้วรู้สึกว่าเหมือนไอ้เจ้าบอสเมื่อกี้มันไปไหนเนี่ย มีทั้งทางด้านซอมบี้นะครับผมตัวนี้ด้วยฮะแล้วมันออกไปไหนอะ ผีหลอก <laughs> ไอ้เจ้าบอสอันนั้นมันไปไหนก็ไม่แน่ใจนะครับผมนี่เลยมันก็จะมีทางด้านบอสตัวนี้นะครับผมที่เลือดอยู่ที่ 3,200 นะครับแต่รู้สึกว่าเลือดนะครับผมของบอสในโลกนี้ฮะจะเยอะกว่านะครับผมโลกปกตินั่นเองนะครับผมเนื่องจากมันฟาร์มง่ายเนาะก็ไม่แปลกนะครับผมที่บอสจะเลือดเยอะนะครับผมกว่าเจ้าโลกปกตินั่นเองนะครับผมโอเคผมขออนุญาตนะครับกำจัดพวกบอสเหล่านี้นะครับผมก่อนละกันนั่นเองนะฮะโอ้โหซึ่งกล่องนะครับผมก็ drop ค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรเลยนะฮะแล้วบวกกับ drop เงินด้วยนะมีเช็ดชงเช็ดชู่ drop เยอะแยะมากมายพอสมควรเลยนั่นเองนะครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนนะฮะสำหรับเซิร์ฟเวอร์ AfterDayZ นั่นเองนะครับผมถ้าชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดแชร์แล้วก็ดาวน์โหลดตัวเกมมาเล่นด้วยกันได้นั่นเองนะครับผมพาเพื่อนมาเล่นด้วยได้ยิ่งดีเลยนั่นเองนะครับเนื่องจากเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับมีระบบปาร์ตี้ clan ด้วยโดยประมาณนั่นเองนะครับผมส่วนคลิปนี้นะครับผมถ้าผมพูดผิดพลาดประการใดต้องขอประทานอภัยไว้ณที่นี้ด้วยเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมหรือว่าไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าส่วนคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับผมรู้สึกว่าเหมือนบอสจะไล่ตีผมแล้วนะครับผมบ๊ายบายครับ ตายไปซะโอ้โหได้กล่องโคตรเยอะเลยครับทุกคน
It's Construct Productions. Hey.